ที่ใครวะเอาผาดอยู่ที่ใครอ่ะ
ลืมแล้วไง
เอาผาดอยู่ที่ใคร เอาผาดเอาโอ้ย
อยู่ที่ไอ้ปิ้ง
มึงเบิกรถดิละ
แป๊บนึงกูปรับ
กูไม่มีกูมีรถสองประตูอ่ะ
ใครซื้อเหล็กกับ
ตายตายโอ้ยไม่โดน
รถอา
ตัวกูบักบอลนะ ไม่โดน
หยองพี่หยองพี่หยอง
เฮ้ย M6 ไง
มา อยู่พาว
M6 ไง รถอาอยู่ที่กูรถบัส
ไอ้ละเสียงเคี้ยวเหมือนเคี้ยวลำเลยอ่ะ
ไปใส่ผมได้หรือยัง ปีสี่
ไม่ใช่
ฮะ
เหมือนจริงเหมือน
อันนี้
ผมสักนานแล้วครับ
เคี้ยวลำเลย
อกไก่อกไก่
เหมือนเคี้ยวลำหมูอ่ะ
กินอกไก่ครับ
ไอ้งอกไปดิงอกไปดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่เนี่ยทำ
ปรับอยู่ปรับอยู่
ขอลอง
เปล่า
มันปรับอยู่ เนี่ยมึงเห็นที่กูมากูก็ไม่ลืมสวยที่กูเคยผ่านมาเที่ยกลับไปบ้านนอกของกูอะสงขลาที่
เย็ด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 
ขอแซงได้ไหมครับ พี่ชายใหญ่ พี่ชายครับขอแซงได้ไหม พี่ชายครับ
อ๋อครับว่าครับ
ขอแซงได้ไหม
อ๋อได้แล้วครับพี่เอาเลยครับพี่
จะอยู่ข้างหลัง
ครับพี่
ทำอะไรอ่ะ
นี่เดี๋ยวมารับ
ผมให้อยู่หน้าผมให้อยู่หน้า
เอาเลยครับพี่พี่เอาเลยพี่พี่เอาอะไรกันเอาเลยครับพี่
ทำอะไรอ่ะ ทำไมถึงมาสาย
<laughs> มันเป็นยาอ่อนเฮียอะไรวะ
ช็อปไปยังอ่ะ ฮะ
ไอ้อะพี่รามเหรอ
เฮ้ย เฮียมันแทงกันแล้ว ไอ้เหี้ยงอกไอ้เหี้ยงอกคุยกับสาว ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ คุณผู้หญิงครับได้ยินไหม
ครับเขาว่าไงครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อคิตตี้ครับ
มารับบัตรแก๊งเหรอครับ
อ๋อใช่ครับน่าจะใช่
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
ค่ะ
ฟาร์มเหนื่อยไหมครับ
นิดนึง
ผมไปฟาร์มเป็นเพื่อนไหมล่ะ
โหไม่เป็นไรหนูเกรงใจ
ว่างว่างไปได้
ตีปากหลามไปกี่ชุดละ
ไม่เป็นไรครับ
ปกติฟาร์มอะไรครับ
ปากหลามไปกี่ชุดละ
ฟาร์มรอบเมืองครับ
ถนัดเลยอะ
ถนัดรอบเมือง
ใช่
ก็ไม่ได้เกิน50
ปกติฟาร์มกี่โมงอะครับ
เพราะฟาร์มตั้งแต่บ่ายสอง
ถึงกี่โมงครับ
ถึง
ไอเหยินเหยินเหยิน
ฟาร์มเรื่อยๆเลย
ว่าไงหมู
ไปด้วยได้ไหม
ไปลงปะ
ว่าไงหมู
ไปลงปะ
คุณจะไปฟาร์มกับหนูเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่อยากฟาร์มอะชอบฟาร์มอะ
โอ้ มันเหนื่อยนะครับเหนื่อย
โอ้ผมฟาร์มทุกวันอยู่แล้ว อุ๊ย <coughs> ไปฟาร์มได้ไหมล่ะ ผมมีรถ400 โลด้วยนะเพื่อแบบ จะได้ฟาร์มคุ้มๆไหม เอาไหม
เอาไม่เป็นไรครับหนูเกรงใจ
อืมไม่ต้องเกรงใจ เออ กูยัง กูพิมพ์ถามไอ้งอกกี่คนวะนี่ยี่โคตรเยอะอะ กี่คนวะน่ะ สมัครทำไมเนี่ย อันนี้คุณเป็นผู้หญิงคนเดียวในแก๊งเลยปะ คุณคิตตี้
อ่ะครับ
คุณ
ไม่ใช่ครับ
มีผู้หญิงกี่คนนะครับ
มีอีกสองคนครับ
อ๋อแต่แฟนเราอยู่ในแก๊งใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวแป๊บ อ๋อไม่ครับไม่มีเดี๋ยวหนูแป๊บนึงนะหนูขอมือแป๊บ
ได้ครับเบบี
โอเคครับพี่ชาย อืมไม่รู้
<laughs> เบบี ไอ้หยองไอ้รับไปไหนวะ
ภารกิจลับ
อะไรวะ
เดินงาน
เป็นงานที่อะไรกัน
เออมึงเชื่อกูที เยส เยส
อะไรวะ
ถึงโพดดูทวิตดิ
เอาไอวี่ไปอยู่เดี๋ยวมันเฮดเหรอวะ
ใคร
ไอวี่ไง
อยู่ตั้งนานแล้วเขาอยู่ตั้งแต่
ใช่
ก่อนรอบแล้วอ่ะ
โหย
ก็เลยไปถามเขาจะสล็อตแก๊งเราอ่ะ
เออคุณคิตตี้อยู่ปะ คิตตี้
เมิน
อืมได้ ชอบเมินใช่
เมิน
ได้
เขาอยู่แหละแต่เขาเมิน แล้วไปถามเรื่องสล็อตแก๊งเรา
โอ้ยเฮียต่อเป็น 2 ชั่วโมงเข้ามาตัวบั๊ก
ต่อมาเข้าใหม่ดิมันเข้าได้
โอ้แม่งเข้ามาตัวก็บั๊กอีกไอ้เฮียประเทศ เฮ้ยตื่นต่อแถวทำไรอ่ะ
มึงลอง มึงลองถามเขาดิว่ามึงลองถามเขาดิว่าเขามากี่คนวะ ขึ้นแก๊งอะ
มึงถามเขาสิ
เขาเมินกูมึงถามคนข้างหลังมึงดิ เขาเมินกูจัดเลย มึงถามดิข้างหลังมึงอะ
พี่ชายใหญ่ครับ มากี่คนครับนี่
เสียใจ เฮ้ย
เหรอครับ
เฮ้ยแซงคิวเลยเหรอ
สวัสดีครับพี่
เกินเกินแซงคิวเลยอะ
เหรอครับพี่ชายใหญ่ ได้ยินผมไหมนี่
เออหัวน้ำตาลได้ยินไหมเนี่ย
พอกูดับหรือเปล่า
อันนี้มาทำอะไรกันครับเนี่ย
เช็คสล็อตแก๊งครับเช็คสล็อตแก๊ง
อ๋อ
แก๊งใครครับ
แก๊งผมครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ อันนี้แซงทำไมครับนี่
อ๋ออ๋อ
สวัสดีครับไม่รู้ครับสวัสดี
แล้วเรามาขึ้นแก๊งเหรอ ใช่ปะ
แล้วแซงคนข้างหลังหมดเลยเหรอครับนี่
เขาแก๊งเดียวกันเปล่า
อ๋อเหรอไม่รู้ นึกว่ามีคนอื่นหรือเปล่า
เขาอยู่แก๊งเมื่อกี้คิงนะคนเนี้ย เราหัวน้ำตาลชื่ออะไรอ่ะ อุ้ย
ผมเหรอ
ใช่ใช่
เจ๊ครับเจ๊
อ๋อ มาขึ้นสล็อตแก๊งกี่คนอ่ะเอก
ไม่รู้เลยผมเป็นลูกกระจอกอะ
เออ ดูจากโง่เฮงแล้วก็ให้อยู่ เฮ้ยอ๋อ
เฮ้ยโทษโทษครับโทษโทษโทษ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียเฮ้ยมันเป็นเฮียวะอ๋อกูลืมไป
ไอ้งอกไอ้ควาย เหี้ยมึงเรียกเขาผิดเปล่าเขานักร้องยูทูบเบอร์เลยนะไอ้สัตว์
ใครวะ
นี่ไง
ฮะ
ไอ้14อะไรอ่ะ14อ่ะ จำไม่ได้
อะไรวะ อ๋อใช่เหรอ
เออไอ้เหี้ย
อย่าเลยครับอย่าเลยพูดถึงอย่าพูดถึงครับ
อุ้ยเย
เปิดดิ
สี่อะไรครับ
็ด อาติชอบจัดอะอาติชอบจัดอะเพลงเนี้ย
14อ่ะ 14ครั้งอ่ะของพี่เบิร์ดอ่ะ ใช่พี่เบิร์ดป่ะเนี่ย
อาติชอบจัดอะ
เปิดเลยไปเบิกรถมาเปิดเลย
ไม่ได้เดี๋ยว บินนะเปล่า
ไม่บินหรอกไอ้เหี้ย ต้นฉบับเขาไม่ได้หวังรายได้
พี่พร้อมยังอ่ะ
ใช่ป่ะเอ็ก ทำไม่ได้หวังผลรายได้นี่ใช่ไหม เพลง 14นาทีสุดท้ายอ่ะ
ถูกถูก
ชัปเปอร์
บ๊อบเดี๋ยวมาแป๊บนึง
มันมากันกี่คนเราก็อยากรู้อ่ะ ผมที่15ดาวด้วยนะครับคิดถึงใจคิดถึงเหมือนกันนะครับน้องใบตุง
เช็คบัตรตัวเองค่ะ โชว์หน่อย โอเคไหม <laughs> พี่เอ็กเป็นคนออกแบบนะคะ
บ๊อบ
ได้ยินพี่ได้ยิน
อืม
เขาเมิน
ใคร
อามพี่อาร์มครับพี่อาร์ม
คน คนที่มึงถามเนี่ย
คิตตี้นะ
ไม่รู้
เออคิตตี้ชื่อคิตตี้
ไม่รู้จัก
ได้ยินพี่ได้ยินพี่
เอา
มันเอาใส่นายก
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมเช็คบัตร
ขออนุญาตนะเฮีย ขออนุญาตนะสัส
เรียบร้อยครับ อย่าลืมเอาบัตรไปให้หัวหน้าดูนะ
ครับพี่ได้ยินไหมพี่
ต้องให้เขาเช็คก่อน หมดก่อนปะวะเราต้องรอปะนี่
ไม่รู้อะ
เรียบร้อยครับ
เขาน่าจะต้องเช็คก่อนไอ้บ๊อบไปรอเขาแหละ
ไปเถอะ <laughs> ตาบอย ตาบอยมาทำอะไรอะ
ไม่ใช่ครับ
เอา
พี่บอย กลับมาแล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ลืมกันละ ประกอบคอมเป็นแล้วลืมกันละ
เสียบแรมเป็นนะไม่เอาใครเลยอะไม่บอกอะ
<laughs> ได้สิ I have มันดีไง
ก็ดีจริงเพื่อน
มีใครไปไหมต้องพูดตัวอะไร
ไอ้บ๊อบเขาไปแล้วน่ะไอ้บ๊อบนั่นน่ะ
แต่ปองรูเซน200สตาร์มาสองสยองทั้งแถว 555
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ขอบคุณครับคุณนะครับคุณเพอพงผมอ่านถูกหรือเปล่าเปอร์ปงเปอร์พง ขอบคุณ200 ดาวนะครับ
ปล่อยได้ยัง ปล่อยไงวะ อ๋อไปไหนไปจ้า
เรียบร้อยครับ
ขึ้น reset ครับ
ผมจะมาถามสล็อตแก๊งเราไง
MKK ครับหลังจากนี้ได้เล่น AirDrop วงสี เหลือง
เราได้บัตรกันแล้วเหรอเนี่ย
ใช่พี่ลองดูบัตรดิพี่ช็อป
อุ้ยไวจังอ่ะ
ลองดูรูปบัตรอ่ะ
ขอไปเมื่อวานเองนะโคตรไวเลย
ดูรูปบัตรลองดูรูปบัตร
อันนั้นผมขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
พี่ชาย
ให้น้องเองโชว์ดิ น้องเองโชว์
โชว์ให้ดูหน่อยดิพัด
เราชื่ออะไรอ่ะ
เซจอยเซจอย
ใครทำอ่ะโคตรเท่อ่ะ
ผมพี่ผมออกแบบ
ออกแบบพี่อะไรกูทำ
สมกัน
ใช่จอยว่าทำไมเราเขียนมันจอย
แล้วข้างในเป็นยังไงอ่ะข้างในเป็นยังไงอ่ะ
ฮะ
นะครับ
เป็นบัตร
เราเขียนว่าอะไร
เป็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับ
เซจอยครับ SAYCHOI แต่ถ้าที่เขาส่งไปนั่นจะเป็นตัว J มั้งครับ JOI
100 สตาร์มิงกลาบา
แม่คนต่อไปเลยเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยดูดิกดตัวดิ
น็อตครับผม
ขอบคุณครับ100 ดาวเลยครับ
ทำอะไรบ๊อบ
มันถามสล็อตแก๊งครับพี่
เจดอ
โว้โว้โว้ขอบคุณครับ
เฮ้ย ป้าป้า
น็อตครับ
เฮ้ย
พันคับเซน5,000 สตาร์
ป้าป้า
กูอีก2แผลละ
โอ้ไม่เคยรับหลังครับป้าป้าขอบคุณ5,000 ดาวด้วยครับพี่พัน ขอบคุณ5,000 ดาวด้วยนะครับโอ้โหโคตรเยอะ
แต่หัววันเลยเนี่ยบ๊อบ
ไม่ใช่มาถามสล็อตแก๊งผมพี่ว่าเต็ม
ไม่หมายถึงว่ามาเอาสล็อตแก๊งแต่หัววันเลยเหรอแบบ
โอ้พี่
ขาดหนึ่งค่ะสล็อตแก๊ง
พี่ว่าขอบคุณครับพี่
ใช่ไหมพี่
ใช่
โอเคผมนึกว่าเต็มไงตกใจ
มันคิงขาดอีกกี่คนอ่ะที่ไม่มาเอาอ่ะ
พี่ว่าขอบคุณครับพี่
ติดคิวอยู่
ขออนุญาตปักหมุดเลยละ
กูได้ยินกูยืนในแถว
ติดคิวอยู่ครับ
ไงอ่ะ
ไม่ต้องซีเรียส
เดี๋ยวให้ TC เดี๋ยวให้ TC ประกาศนะว่า
ไงอ่ะ
แป๊บนึงนะบอกว่ากี่คิว
อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะ
ปักหมุดให้ด้วย
MKK อยู่ไหนอ่ะ
ปักหมุดให้ด้วยขอบคุณครับ
ถ้าใครคนในแก๊งอ่ะยังไม่มีใครมาเอาบัตรไม่ต้องซีเรียสนะ ยังไม่ได้ประกาศ deadline ของ MKK
ขอบคุณครับพี่มาขอบคุณครับพี่ใช่
ไอจะเทรดบัตรประกันกันมาเทรดได้เลยเด้อพอมีอยู่
อะไรนะครับเมื่อกี้พี่ชอบถามว่าอะไรนะครับพี่
เดี๋ยวลองถาม
อ๋อเปล่าพอดี
คนไหนคนไหน
เลสอ่ะ
สูตร JK
อ๋อทำไมครับพี่
เขาไปอยู่กับเราเหรอ
เออเห็นเขาบอกจะตามน้องเขามาพี่น้อง
เอ็ง
ได้ครับลองเช็คบัตร
เอ็งรู้จักหลุยส์ฟิโก้ปะ
หลุยอะไรนะพี่
หลุยส์ฟิโก้อะ
หลุยฟิโก้
อืม
ไม่รู้จักอะพี่
เจไดได้อาวุธจ้ะ
แม่งเซ็งว่ะแบบเอาจริงนะคือ พูดตรงๆเลยคือเสียดายว่ะ
อ๋อหมายถึงแบบพวกซื้อตัวเงี้ยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าเสียดายเลสแต่ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยตามนั้นอะแต่ก็คงก็อวยพรให้โชคดีอ่ะ
พี่ลองคุยกับเขาไหมล่ะ
ไม่ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากคุยแล้วอะก็คือปล่อยปล่อยปล่อย
เห็นเขาบอกจะตามน้องชายเขามาไง
ชื่ออะไรน้องชายอูเกใช่ไหม
ใช่ใช่
นั่นแหละเขามีน้องไง
โอ้เมื่อไหร่เขาจะหยุดแรงวะกูเสียเกาะฟรีเลยไม่มีเกาะเล่น airdrop แล้วเนี่ยโอเอ็กเคีย โทษครับพี่เมื่อกี้มันอุทาน ไม่พี่ลองคุยกับแกก่อนไหมล่ะ
พี่เอ็กนี่ก็ดูว่างเนาะ
พี่ช็อปพี่ลองคุยกับเขาก่อนไหมล่ะ
อืมอยากคุยอยู่แต่ไม่เอาดีกว่าบ๊อบ
ทำไมอะ
เมื่อวานเพิ่งเอาให้เด็กแจกตังค์เขาไป500
ฮะไม่ถึงไงวะพี่
เปล่าเปล่าก็หมายถึงว่าเป็นนี่ไง ลองไม้ลองอะไรอย่างเงี้ยโดนไปเมื่อวาน
อ๋อ
โดนไปวินหนึ่ง
ใช่เหรอ500เลยเหรอ
เขายังขังเขายังโหดอยู่เหมือนเดิมเลยนั่นน่ะ
โอ้ยมันไม่เหมือนเดิมมาดิพี่เขามีแต่แบบเพิ่มขึ้นอ่ะคนเนี้ย
เอาจริงก็อยากให้น้องแก้นะแต่ว่าเขาไม่เอา แต่แค่ไม่เข้าใจว่าอยู่ดีแบบมาโผล่ปุ๊บแล้วก็ไปอยู่กับเองปั๊บแล้วก็มาฟาร์มมันดูฉุกละหุกไงตกใจนิดนึงเหวอเหวอนิดนึงอันนึกภาพออกปะ
อืมเข้าใจพี่ผมรู้แค่ว่าเขาตามน้องเข้ามาไง
เออใช่
พี่ไม่ลองคุยกับเขาอะ
ไม่พี่ไม่คุยดีกว่า
ถ้ายังเข้าไม่ได้
แต่พี่ก็อยากได้เขาใช่ไหมล่ะผมรู้อยู่
พี่ไม่มีปัญญาหรอก
โอ้ <coughs> ทำไมจะไม่มีปัญญาพี่มีอยู่แล้ว เพราะบางทีลองคุยกับเขาก็ดีนะพี่ เผื่อแบบจะเปลี่ยนใจอะผมเฉยๆอะ
เหมือนเองไม่อยากได้เขาเลย
ไม่ใช่ไม่อยากได้ใครมาผม
แต่ปอง
ก็ต้อนรับหมดอะพี่แต่
200 สตาร์มาตีคืนเอา 5,555
พอพี่มาพูดอย่างนี้ผมก็แบบ เข้าใจไง
ไอ้ละกด X ขึ้นมา
เข้าใจ
ต่ำนะ
เข้าใจนี่เข้าใจไหมไปหาที่คุยกันดีกว่าปะ
เอาขึ้นละ
ได้พี่
ตรงนี้คนฟังเยอะ
ไปดิเองออกขับรถตามไปดิ
ไม่มีรถกูไม่มีรถ
เดี๋ยวเบิกรถอย่างเงี้ยนะ เขาเบิกก่อนได้ไหมครับไม่ทันละ
ได้ครับ
เดินพี่พัน
เลย
ส่งดาวให้10,000 ดาวแล้ว
ใช่หรอ
เป็น
ขอบคุณพี่พันธ์ยัง